จงตั้งใจฟัง จะอธิบายถึงเรื่อง หลัก หลักของโลกหลักของธรรมเหมือนกัน มันต้องมีหลัก จึงจะมั่นคง ถ้ามันมีหลักแล้ว ทำกิจการงานในต่างๆหมด มันก็เหลวไหล หลักคือหัวใจ โลกถ้ามันมีใจมันก็ ตั้งอยู่ไม่ได้ ธรรมถ้าไม่มีใจ มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ใจเป็นของสำคัญ ถ้าพูดถึงเรื่องใจแล้วมักจะเข้าใจว่า เป็นเรื่องของกรรมฐาน แต่แท้ที่จริงแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น พูดถึงเรื่องพุทธศาสนาทั้งหมดต้องพูดถึงใจนั่นแหละ อย่างทำทาน มีกุศลเจตนา อยากจะทำบุญทำทาน ก็เรียกใจมันกับเจตนาคือใจนั่นแหละ รักษาศีล ก็วิรติเจตนา ก็คือใจนั่นแหละ ทำสมาธิภาวนา ก็สำรวมใจเอกให้เป็นเอกคตาลม ก็ใจนั่นแหละ ปัญญาเกิดขึ้น รู้รอบทุกสิ่งทุกอย่าง ก็รู้รอบใจนั่นเอง เหตุนั้นจึงว่า พระพุทธศาสนาสอน ใจทั้งนั้น แต่คนเรา ไม่ค่อยเข้าใจ เรื่องสอนทั้งเรื่องใจ เป็นเรื่องของกรรมฐาน สอนทั้งเรื่องใจเป็นเรื่องของวัด เป็นเรื่องเรื่องของชาววัด ชาวบ้านไม่ต้องละไม่ต้องเอาละ อย่างนี้แหละเป็นต้น เหตุนั้นศาสนาเหตุนั้น คือศาสนาที่ไม่ถูกศาสนา คือไม่เข้าถึงใจนั่นเอง แต่ไหนแต่ไรมาละเหลืองทิ้งหมด ไม่เอาใจใส่ แต่ก็พูดถึงเรื่องใจอยู่เหมือนกัน คนไม่เอาใจใส่ ในการงานคนไม่มีสติ ทั้งเผลอหลงลืมคนเผลอเลอ ทำอันนั้นนี่ทำอันนั้นนี่อะไรต่างๆจดจับจับจดอะไรต่างๆก็พูดถึงเรื่องใจเหมือนกัน แต่หากไม่ ไม่ไม่เอาตัวใจจริงๆ เหตุนั้นจึงว่า วันนี้จะพูดถึงเรื่องใจ เรื่องสมาธิ ต้องหัดที่ใจเสียก่อน ถ้าหากเราไม่รู้ใจ ไม่เห็นตัวใจ หัดสมาธิไม่ทราบจะไปหัดตรงไหน คำบริกรรม ที่เรา เคยอบรมมา อานาปาสติก็ดี พุทโธก็ดี หรืออะไรก็ต่างต่างๆก็ตามเถอะ นะภาวนานั่น ให้ใจไปอยู่กับอันนั้น ที่คำบริกรรมของเรานะ ให้มันจิตแน่วแน่อยู่กับอันนั้น คำบริกรรมนั้น เป็นเพียงสักแต่ว่า เครื่องล่อให้จิตมาอยู่รวมที่เดียว ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรหรอก เป็นประโยชน์เบื้องต้นให้จิตมารวมอยู่นั้น แต่แท้ที่จริงแล้วถ้าทำสมาธิแล้ว เป็นสมาธิแล้วมันวางเอง มันปล่อยวางเอง มันไม่ไม่ไม่กำหนดเอาหรอก ถ้าจิตเป็นสมาธิแล้ว ลืมหมด ตนตัวก็ไม่มี หายว่างหมด แต่ถึงขนาดถึงขนาดนั้นก็ยังไม่เห็นใจอีกสัก ไปถือแต่ความว่าง ไปถือแต่ความไม่มีอะไรนั่นน่ะ มันต้องมีผู้รู้สิมันมีผู้รู้อันหนึ่งสิ ที่ว่าว่างที่ว่าสงบที่ว่าสุข ที่ว่าเห็นภาพนิมิต อะไรต่างๆมันต้องมีสิผู้รู้ จึงว่าให้ถือเอาตรงผู้รู้นั่นต่างหาก ภาพนิมิต และสิ่งที่เห็นต่างๆนั้น ใจส่องออกไปเห็น ส่งออกไปเห็น มันอยู่นอกจากใจ ใจนั้นส่งไปเห็นภาพนิมิตต่างๆแล้วก็ติดในภาพนิมิตนั้น ลืม ย้อนกลับขึ้นมาหาตัวจริง ครั้งเมื่อเราย้อนกลับมาหาตัวจริงคือผู้รู้ สิ่งทั้งหลายนั้นเกิดขึ้น เราก็รู้จักว่า ของภายนอก แล้วเราก็จับเอาตัวจิตเอาตัวผู้รู้นั้น เราไม่เป็นหลงยึดถือเอาสิ่งที่เห็นนั้น สิ่งที่เห็นนั้นหายไป มันก็หายไปเอง ที่เราไม่ยึดถือมันหายเอง แต่จิตของเรายึดมั่น เรายึดมั่นตัวจิตของเราอยู่ ไม่ได้หายไปกับสิ่งที่เราเห็นนั้น ถ้าหากไปยึดสิ่งที่เห็น ไม่ยึดเอาตัวใจตัวจิตตัวใจ สิ่งที่เห็นมันหายไปก็เลยหายหมด ไม่ติดอยู่กับตัวของเรา แต่บางคนก็มีหรอก ที่ หัดชำนิชำนาญ จนเกิดบ่อยๆ อันสิ่งที่นิมิตเห็นบ่อยๆและอยู่กับนิมิตอันนั้น แต่ถ้าถามถึงความจริงแล้ว คนนั้นหาได้รู้ตัวใจไหม ตัวใจจริงแท้นะมันไม่ ยังไม่เห็นหรอก ใจถ้าอยากจะเห็นนะถ้าอยากจะรู้นะ ทดสอบทดลองดูด้วยตนเองก็รู้ได้ แล้วกลั้นลมหายใจสักพักหนึ่ง เท่าที่จะกลั้นได้นั่นแหละกลั้นอย่างนี้ก็ได้ ไม่มีใครเห็นด้วยหรอก กลั้นอยู่คนเดียวก็ได้ ในขณะที่กลั้นลมหายใจนั้น มีอะไรบ้างอยู่นั้น บอกว่าไม่มีอะไรเลย นอกจากความเฉย อดีตอนาคตไม่มี เฉยอยู่ตัวกลางตัวเดียวว่างเฉยอยู่เท่านั้น อันนั้นแหละตัวใจ ให้เห็นเป็นตัวอย่างอย่างนี้แหละตัวใจ แต่ว่า มันอยู่ไม่ได้นาน การลมหายใจอยู่ไม่ได้นาน ช่วงระยะลมหายใจเท่านั้นแหละ ระบายออกมามันก็ระบายลมออกมาก็ เลยส่งไปตามลมอีก ก็สมกับที่ว่า ลมหายใจจริงๆ ที่จะเอาให้จริงๆจังๆนั้น ต้องพิจารณาถึงเรื่อง ต้องพิจารณาถึงเรื่องคำบริกรรม อย่างอธิบายในเบื้องต้น อานาปานสติก็ดี หรือพุทโธก็ดี จนเห็นกระทั่งเห็นใจของตน อยู่ในพุทโธหรืออยู่ในอานาปานสตินั้น แล้วอย่าไปถือเอานั้น ให้ค้นคว้าหาตัวผู้รู้อีกผู้ไปนึกพุทโธนั่นผู้นึกว่าอานาปานนั่นน่ะ พอจับตรงนั้นได้แล้ว ไอ้ที่ลมหายใจก็ดีหรือพุทโธก็ดี หายหมด เข้าถึงตัวกลาง นั่นแหละจริงๆนั่นแหละจึงจะ เป็นของเป็นจริงแท้นะ อดีตอนาคตไม่มี แล้วก็ไม่ได้คิดว่าอะไรต่ออะไรทั้งหมด เข้ากับจิตที่ท่านว่าจิตตังอภัสรัง จิตเป็นของเรื่องประภัสสร กิเลสเป็นอคันตุกะจรมาต่างหาก ไม่ใช่จรมาแต่จิตไปยึดเอา ถ้าจิตอันนั้นไปยึดเอามันก็กลับเข้ามันก็มีเครื่องยุ่งเหยิง เข้ามาขุ่นมัว ถ้าหากว่า ทำอย่างที่ว่าไม่มานั้น จิตจะกลับเรื่องประภัสสรเอง จิตนี้ถ้าหากว่าเศร้าหมองตลอดเวลา หรือสิ่งที่เศร้าหมองอยู่แล้ว ทำยังไงยังไงก็ไม่ไม่ผ่องใสได้ อย่างดินเผาก็ดีหรือเหล็กก็ดี มันไม่ไม่มีการผ่องใสอะไรหรอก คัดสักเท่าไรเท่าไรก็ มันก็อยู่แค่นั้นนะ ไม่เหมือนเพชรไม่เหมือนนิล ไม่เหมือนเพชร เพชรเป็นไม่ของผ่องใสอยู่แล้ว ตกอยู่ในดินในน้ำถึงอะไรจะมาเกิดกลาง ให้เกิดเศร้าหมองก็ตาม ถ้าขัดตอนนั้นก็ผ่องใสตามเดิม จิตของเราก็เหมือนกัน จิตของพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายก็เหมือนกัน ของผ่องใสแต่เดิมเรียกว่าจิตตังภัสรัง เป็นของผ่องใสมาแต่เดิม นั่นได้ให้ค้นหาตัวเดิมมาหวนให้มันได้ก่อน ตัวเดิมแท้ตัวนั้นน่ะ ที่เป็นหลักที่จะตั้ง ที่จะหัดทำสมาธิภาวนาหลักเอาตัวนั้นแหละมาเป็นหลักไว้ได้ก่อน ถ้าไม่ได้หลักก็เหลวไหลเหมือนกัน ทำไปกี่ปีกี่ปีก็เหลวไหลจะทำดีวิเศษวิโสสักเท่าไหร่ ก็เลอะเหลวไหลเหมือนกัน ถ้าจับ ใจตรงนั้นได้แล้ว มั่นคงกันแล้ว มันหากค่อยเป็นค่อยไปครับ ไม่ใช่ว่าสำเร็จมรรคผลนิพพานลุล่วงสว่างหมดทีเดียว ความคาดคะเนของคนเรา จับ ใจเย็นตัวที่มันเป็นกลางนะมันสว่างสวยอยู่เสมอเสมอ มันเข้ามาเศร้าหมองก็พิจารณาให้มันผ่องใสอย่างนั้นให้มันสะอาดอย่างนั้น กิเลสทั้งหลายมันค่อยหมดไปค่อยหายไปค่อยน้อยไปหายไป มันหากจะหมดเองมันออก อย่าไปรีบร้อนเลย ทำกิเลสหมดเร็วมันก็เกิดเร็วเท่านั้นสิ ที่เขาทำให้หมดเร็วนั่นน่ะเดี๋ยวก็เกิดขึ้นมาเร็วเร็วยิ่งเกิดขึ้นมามากกว่าเขาอีกซ้ำ กิเลสมันของหลายอย่างหลายเรื่องมันสลับซับซ้อนเหลือที่จะพรรณนานับ จะพรรณนาไปกันหลายเรื่องหลายอย่าง คอยเห็นตัวนั้นได้ก่อน ให้ชำระตัวนั้นน่ะให้มันผ่องใสได้ก่อน พอเศร้าหมองก็สมองตัวนั้นผ่องใสก็ผ่องใสตรงนั้น ถ้ามองพวกกิเลส ผ่องใสเพราะหมดจากกิเลส นั้นของหลายอย่างหลายเรื่องที่มันมัวหมองเศร้าหมอง อดีตอนาคตปัจจุบันอดีตอนาคตมันก็เป็นของนั้นเป็นกิเลสทั้งนั้น อย่าไปอยากรู้เลยอยากรู้นั้นโน่นนี่อะไรต่างๆหลายอย่าง มันจะรู้มันรู้เองมันหรอก เห็นเทพพระบุตรเทพดาอินทร์พรหมเห็นนรกสวรรค์ เห็นโน่นเห็นนี่อะไรต่างๆโอ้ยไปใหญ่เลยโต เห็นมันก็มาเศร้าหมองใจนั่นแหละ ใจไปอยู่กับเรื่องเห็นนั่นแหละ ยินดีพอใจกับเรื่องเห็นนั่นก็เศร้าหมองนั่นแหละ เขาจะไปจิตผ่องใสยังเคยเห็น เพียงแค่เห็นเท่านั้นมันเห็นอดีตอนาคต มันเป็นสัญญาไม่ใช่หรืออันนั้น สัญญาความจดจำเราจำไว้แต่ก่อน จะไม่จำยังไง อย่างเห็นเทพพระบุตรเทพดามก็เป็นอย่างรูปภาพที่เราเคยเห็นในโบสถ์นั่นแหละ เห็นนรกสวรรค์ก็เห็นอย่างนั้นแหละอย่างเห็นภาพที่เขียนเขาเขียนไว้นั่นแหละ สัญญามันนั่นแหละ แล้วมาเห็นแล้วมันจะผ่องใสอะไรจิต ไม่เห็นไม่เห็นผ่องใสอะไรขึ้นมาเลย เราทำใจให้ผ่องใสเท่านั้นน่ะ ก็หมดเรื่องกันถูกต้องตามพุทธศาสนา สั่งสอนไว้แล้ว ตัวใจตัวนั้นเป็นของสำคัญ จะให้ลึกยิ่งให้ยึดหลักไว้เป็นของสำคัญที่สุดใจกับจิตมันต่างกัน จิตอันหนึ่งใจอันหนึ่ง สติอันหนึ่งปัญญาหนึ่งอันเดียวกันนั่นแหละแต่มันลักษณะต่างกัน จิตคือผู้คิด ใจเราไปคิด เราไปคิดเลยเรียกว่าจิต สติคือความตั้งใจให้มั่นก็ตั้งใจนั่นแหละ สติแปลว่าตั้งใจให้ใจนั่นก็แปลว่าใจอยู่แล้ว ก็ตั้งมั่นลงไปก็ตัวสติตัวนั้นตั้งมั่นลงไปกับใจนั่นแหละ ปัญญาที่รอบรู้กับตัวใจนั่นเอง ถ้ามีใจมีปัญญายังไง ใจนั้นเป็นของกลาง อยู่ตรงกลางไม่มีบาปมีบุญ ไม่มีดีไม่ชั่วเลย มันจึงผ่องใส ไม่มีอดีตอนาคตสารพัดทุกอย่างไม่มีทั้งหมด ถ้าหากว่า ใจตั้งอยู่ตรงกลางแล้วนั้น มีความรู้สึกเฉยๆ ในการที่ทำความรู้สึกนะถ้ามีความรู้สึกเฉยๆนะ เราหัดได้อย่างนี้ มันจะได้ไม่ได้พาให้เราไปกดไปกดแกว่งไปในที่ต่างๆ มันจะคิดก็ได้ จะให้มันคิดก็ได้ ไม่คิดก็ได้ อยู่ในบังคับของตนแล้ว ถ้าอยากจะคิดก็คิด มันมีสติรู้ตัวรู้เรื่องรู้เรื่องอยู่ทุกอย่างทุกประการ นั่นไม่คิด ถ้าไม่คิดมันก็เฉยอยู่ แต่รู้จักว่ามันเฉยอยู่ นั่นแหละจึงว่าใจเป็นของเรา อันนี้ใจของของที่เกิดจากเราแท้อยู่กับเราแท้ๆ แต่หากไม่ แต่หากบังคับใจไม่ได้ ให้ใจบังคับตนเอง คนทั้งหลายก็เดือดร้อนวุ่นวายอยู่สารพัดทั้งปวงหมดทุกสิ่งทุกอย่างเดือดร้อนวุ่นวายนี่เพราะใจแท้ๆทีเดียว ใจเป็นจิตอย่างอธิบายให้ฟังมาแล้ว ถ้ากลับมาเป็นใจแล้วไม่ ลองคิดดูอ่ะ อย่างเราคิดโกรธคนอื่นอ่ะ ใครก็ตามที่ไม่ชอบใจ จิตไปคิด ไม่พอใจ น้อยใจโทมนัสขัดแค้นอะไรต่างๆ กับคนอื่น ถ้าเอาใจเป็นกลางให้เป็นกลางแล้ว เรื่องนั้นก็ไม่มีอะไรไม่ไม่เดือดร้อนวุ่นวายเลยมันก็กลางก็เฉยๆอยู่นี่ จึงว่าเอาสตินั้นไป รักษาจิตไปคุมจิต จึงจะเข้ามาเป็นตัวกลางคือเป็นใจได้ นี่อธิบายทั้งเรื่องหลักของภาวนา ต้องอาศัยอันนี้จึงค่อยได้หลักมั่นคง ถ้ามีอันนี้แล้วก็ไม่มีหลักมั่นคง จงจงตั้งใจ ทำใจให้กลางๆลงซะก่อนเบื้องต้น ค่อยทำใจให้เย็นๆลงสม่ำเสมออย่าคิดหน้าคิดหลัง ให้ปล่อยวางไม่เฉยๆให้เป็นกลางๆก็จะเข้าถึงตัวนั่นแหละตัวกลางตัวนั่นแหละ แต่มันไม่อยู่นาน เมื่อตัวกลางๆลงไปแล้ว นึกเอาคำบริกรรม ที่เราพอใจจะ เอาได้ก็เอาเอาพุทโธหรือเอาอานาปานสติก็เอา เอาไปใส่ตรงนั้นน่ะเอาไว้ตรงนั้นน่ะ ไม่ต้องเอาไว้ตรงหัวใจหรอก ใจไม่ไม่มีนอกมีในอะไรหรอกอยู่ไหนเหมือนกันหมด ที่ตรงกลางมันกลางตรงไหนก็เอาไว้ตรงนั้นน่ะ นึกคำบริกรรม ใส่ตรงนั้นน่ะ มันอยู่แน่วแน่เต็มที่ อยู่นานแค่เท่าใดก็เอา เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะหายไปคำบริกรรม อย่าไป นึกถึงมันอีก แล้วให้กำหนดเอาผู้ที่ เรานึก ว่าพุทโธหรืออานาปานสติก็เอา ให้พิจารณาตัวนั้นนะ <coughs> ถ้ายังว่าฉันอยู่มันจะถอนออกมาอีก มาถอนตรงวุ่นวี่วุ่นวายไปตามเรื่อง แล้วเอาพุทโธนั้นมาไว้ตรงนั้นแหละ ที่ตรงกลางนั้นอีก มันต้องเล่นกันอยู่อย่างนี้แหละ จนกระทั่งแหลกเหลวหมด กว่าที่มันจะวางลงไปได้กว่านี้มันสงบ นิ่งแน่ว ไม่ใช่ของง่ายๆของยากแต่ยาก สำหรับผู้ที่ยังไม่ทันเป็น ถ้าผู้เป็นนิดเดียว จับตัวใจได้เลย จับได้แล้วก็ให้พิจารณาอย่างนั้นอยู่ อย่าไปท้อถอย เพราะชีวิตของเรา ความเป็นอยู่ ชีวิตความเป็นอยู่มันยังมีอยู่ มันจะต้องกระซับกระส่ายวุ่นวายไปในสิ่งต่างๆว่าเราเข้าใจตามเป็นจริง โดยเหตุที่ว่า มันไม่ ทำให้เดือดร้อนกังวล คือเห็นตามเป็นจริงหมดแล้ว สิ่งวุ่นวุ่นวายมันนั้นไม่ใช่จิตไม่ไม่ไม่ใช่ใจ มันจิตต่างหากไปวุ่นวายเอาแต่ตัวใจแค่มันเฉย เข้าถึงใจเสมอเสมออย่างนี้ ถ้ามันชำนิชำนาญแล้ว ต่อไปก็สบายหรอกถ้าชำนาญแล้วสบาย จะทำอะไรแล้วอยู่กับทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างอะ อยู่ด้วยความสงบ สงบยังไงยังทำงานได้ มันหากสงบด้วยตนเองหรอก พูดไม่ไม่รู้เรื่องกับเราคนอื่น คนใดที่ทำความสงบแล้วหากรู้โดยตนเอง จะอยู่จะกินจะไปจะมาจะพูดจะจา มันสักแต่ว่า มันไม่ใช่กังวลเกี่ยวข้องกับของคนนี้ ความสงบอยู่ต่างหาก อันนั้นเป็นกิริยา การพูดจาภาษาทุกประการต่างๆเป็นอาการกิริยา ให้มีชีวิตอยู่ก็ต้องทำไปตามเรื่อง ให้มันมีภายนอกภายในคนเรา ภายในคือความสงบภายนอกคือสิ่งที่วุ่นวี่วุ่นวายกระซับกระส่ายเดือดร้อนพวกนั้นเรียกว่าของภายนอก แต่ว่าความสงบภายในมันมี อันนั้นเรียกว่า คนมีศาสนาอยู่ในตัว ถ้าหากว่ายุ่งตามของภายนอกทั้งหมดเดือดร้อนทั้งหมด มีแต่ของภายนอกไม่มีศาสนาในตัว เป็นโลกแท้ จงตั้งใจภาวนาดังอธิบายนี้